เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมช่อง AHLEXTH นะมีเกม FIFA ONLINE4 เช่นเคยครับผมฟูลทีมงบน้อยอีกแล้วนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับเป็นปี E21 นะครับหรือ Best of Euro นั่นเองนะครับยูโรปี 2021 นะครับตัวที่ผมเลือกมาก็มีประมาณนี้เลย 11 ผู้เล่นนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกที่ตำแหน่งแรกกันเลยครับกองหน้าตัวเป้าครับผมแหวกแนวเหมือนเดิมครับช่องผมทำทีมงบน้อยต้องตามคอนเซปต์งบน้อยครับก็คือ ตัวนอก meta หน่อยนะแต่เอ็มบัปเป้นี่ก็ตัวนี้คือกากเลยไม่ค่อยมีคนเล่นด้วย <laughs> เริ่มที่ตัวแรกครับผมอีซักนะครับผมหรือไอซักนะครับ อ่านอะไรก็ได้นะแล้วแต่นะ <laughs> แล้วแต่เธอถนัดสองเท้าด้วยนะตัวนี้มีเลี้ยงบอลได้รวดเร็วด้วยนะครับ จัดมาเลย315ล้านเองนะถูกมากแล้วก็ปีกซ้ายครับผมคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับผมตัวนี้ถนัดสองเท้าเหมือนกันไหมเท้าเดียวนะพลังแฝงเยอะมาก เป็นคนเดียวนะยิงปั่นโค้งเลี้ยงบอลได้รวดเร็วนะครับเลี้ยงบอลหนีเวลา 1-1 ด้วยนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เลี้ยงบอลได้รวดเร็วดิ ใช่ไหมใช่ด้วยโอ้แล้วมีเลี้ยงบอลหนีด้วยนะ ปีกขวาครับผมเป็นบูกาโยซาก้านะครับ5ดาวเหมือนกันครับ มีเลี้ยงบอลได้รวดเร็วด้วย โอเคเลยครับ 509M ครับจัดไปกลางตัวรุกครับผมเป็นอองตวนกริสมันนะครับตัวนี้มียิงปั่นโค้งนะ ยิงแบบชิปนะครับประมาณนี้เลยพลังแฝงนะ มามีตัวเดียวด้วยขายสูงด้วยก็กลางตัวรับนะครับผมเป็นโทมัสซูเชกนะครับกับดีแคนไรส์นะครับ มีส่งไกลยิงไกลนะพลังแฝงของดีแคนไรส์โทมัสซูเชกครับผมพลังแฝงก็ มีส่งไกลแม่นยำนะมีปอดมี power header และได้รับบาดเจ็บยากนะครับจัดไปมีตัวเดียวด้วยแพงมากแต่ละตัวซ้ายครับ เป็นเอเมอร์สันนะครับผมตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นดีนะครับความเร็ว มีอยู่สปีดต้นก็มีนะครับเลี้ยงบอลได้รวดเร็วด้วยโอเคเลย เป็นแบ็คที่ดีมากแล้วก็แบ็คขวาครับผมใช้เป็นทิปเปียนะครับตามนี้เลยมีเปิดบอลนะทิปเปียนี่เปิดบอลดีมากยิงฟรีคิกก็ดีนะครับไป 509M ครับเซนเตอร์2ตัวใช้เป็นยานิกเวสเตอร์การ์ดกับราฟาเอลวารานนะครับเวสเตอร์การ์ดก็จะมีส่งแม่นยำนะครับส่งไกลแม่นยำนะ power header ครับตัวสูงนะตัวนี้สูง200เลยมั้ง199ครับเกือบ2เมตรนะ ราฟาเอลวารานครับผมเอามาใช้เป็นความเร็วยับยั้งเวสเตอร์การ์ดไอ้เหี้ย <laughs> นึกชื่อนานเวสเตอร์การ์ดนะว่ามันช้านะมีส่งไกลแม่นยำอีก1ตัวนะมีเข้าปะทะได้ดีนะมีงูด้วยนะ power header ครับผมราฟาเอลวารานมีตัวเดียวครับ ลูกสาวประตูครับผมใช้เป็นอูโกยอริสนะครับผมปีนี้เลยไปพลังแฝงมีไหมเนี่ยพลังแฝงมีนะครับผม มีระยะกว้างขึ้นนะครับในการป้องกันนะครับแล้วก็ออกมาสกัดบอลโยนโอเคเลยครับจัดมาบวก5พอ 200M ครับเดี๋ยวเข้าไปดูหน้าตาทีมกันนะผมวารานมีคนตัดหน้าไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วต้องหาตัวใหม่ไหมเนี่ยโอ้โหตัดหน้าไปได้ไงวะลินเดเลิฟเหรอเอาไปลินเดเลิฟแทนนะครับแมนยูไม่มีพลังแฝงไม่เอาขอแค่มีพลังแฝงนิดนึงก็เอา <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันในทีมครับทุกคนวารานลาก่อน เอ้าไอ้เหี้ยฮูโกโยริสผมมีอยู่ในทีมอยู่นี่หว่า กูซื้อทำไม โอ้โห เปิดได้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย ยิบหาย เปลืองตังค์อีกกู โอ้ ไม่เข้ามาดูทีมก่อนว่า อ่ะ โอเคครับผมทุกคน ทีม E21 นะครับ Best of Euro 21 ประมาณนี้เลย พลังแฝงก็ดูไปแล้วเนาะ เดี๋ยวดู stat คร่าวๆพอนะครับ เอ็มบัปเป้ครับผม ปีกซ้ายครับ เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้เวลแรกด้วยนะ ไอซักหรืออีซักนะครับผม หน้าตัวเป้าครับ ปีกขวาครับ บูกาโยซาก้าครับ โห ตัวนี้เล่นแบ็คได้ด้วยเหรอ กองกลางตัวรุกครับผม อองตวนกริสมันนะครับ โห ครบเครื่องนะ กริสมัน สองกลางตัวรับนะครับผม เป็นดีแคนไรซ์กับโทมัสซูเชก ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยนะ สองคนนี้นะ แต่คิดดีแคนไรซ์เร็วกว่านะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นเอเมอร์สันกับทิปเปียนะครับ เอเมอร์สันความเร็ว ทิปเปียก็มี speed ต้นนะครับ ตามนี้เตอร์2ตัวครับผม เป็นจานิสเวสเตอร์การ์ด แล้วก็ลูเบนดีอัสนะครับ ตามนี้เลย stat คร่าวๆนะครับ ผู้รักษาประตูครับ อูโกโยริส อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผมทุกคนว่าเราจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้หรือเปล่านะ มาไปแล้วเอ็มบัปเป้ติดเครื่อง เอ็มบัปเป้ติดเครื่อง เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ติดเครื่อง
บอลผ่านมาแล้วครับ
อีซัก โอ้โหเรียบร้อยครับ
และลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ตั้งแต่ต้นเกมเลยอะ นาทีแรกเอ็มบัปเป้ติดเครื่องครับ <chuckles> เคลียร์บอลก็ยิงเข้าเลย เอาเดินทะลุป้ายโฆษณาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว กริสมัน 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 ลอง
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ปั่นโค้งๆด้วยซ้าย โอ้โห โคตรคมครับ
และลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
อองตวนกริสมันครับผม เรียบร้อยแบบนี้ ไปอีซัก
นะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
อีซัก อีซักหน้าสองเท้านะลองยิงเท้าซ้ายดิโอ้โห
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เท้าซ้ายไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โหดูยิงพลาดไปเองครับ
น่าจะเท้าหลักน่าจะเป็นเท้าขวานะ สกัดมา อีซักมา
เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้มาครับก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
ซาก้ามา ทิปเปียปั่นด้วยขวามาโอ้โหเรียบร้อยครับ ปั่นก็ได้เหรอวะ ทิปเปียยิงปั่นก็ได้เหรอทุกคน โอ้โห เอาเรื่องครับ
ออกสตาร์ทเกมนี้เป็นงานที่ลำบากยากเย็นสำหรับ
เสียดายนะ ซื้อฮูโกโยริสมาทำไมวะ ในทีมผมก็มีนะ เสียตังค์ฟรีตั้ง200
เกมนี้ของเขาแล้วครับ
กว่า M อ่ะ เสียดายมาก โทมัสซูเชกไปดิ
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
อีซัก ไม่เติม เอาใหม่
กรีซมันน์
อีซัก อีซัก
ก็น่าจะผ่านไปได้นะครับ
โลช็อตน่าจะเข้าเรียบร้อยครับ
แล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
ยิงด้วยซ้ายครับ ถนัดสองเท้าอยู่แล้วนะ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ยิงเต็มข้อเท้าซ้ายนี่
กับนักเตะทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ยิงได้2ลูกในเกมเดียว
น่าจะไม่ได้เรื่องนะ ยิงโลช็อตดีกว่ายิงเลียดดีกว่านะ
ก็ต้องดีใจ
ไลฟ์
ไป เอา ได้ไง ได้ไงอีซัก
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
เรียบร้อยโอ้โหหมูตู้ 5-0
และลูกนี้แฮตทริกครับ เป็นประตูของเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับ
เจอบอทวะเนี่ย ฮะ
โอ้เป็นเกมที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยครับเป็นแฮตทริกฮีโร่ครับ
ไม่เป็นไร บอทไม่บอทกูก็ลงอ่ะไม่รู้อะ <chuckles>
ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสี
ไม่รู้อะกูไม่รู้อะแต่มันไหลแล้วอะสกอร์อะ ซากล้วย ได้บอล ซากล้วย ซากล้วยไปอีกทีนึง อูโย ซากล้วยแตกมา
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
แตกมา โทมัสซูเชกซ้ำไปดิ
และจังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โห
โอ้โหปาดหน้าเค้ก เอาเรื่อง 6-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกครับ ดีแคนไรท์ไปดิ ไปแล้วเอ็มบัปเป้ติดเครื่อง เอ็มบัปเป้
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับและลูก
เอ็มบัปเป้ ปั่นด้วยหัวโค้งๆ
คีแลนเอ็มบัปเป้ทำได้ครับ
โอ้โหเกินคำบรรยายครับ กริสมันครับ
และ
โอ้โหเรียบร้อยยิงแรงมาก
อองตวนกริสมันทำได้ครับ
8-0 เข้าไปแล้วอ่ะ ไม่รู้อ่ะ บอทไม่บอทผมไม่รู้อ่ะ แต่มันได้ไฮไลท์อ่ะ
แต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
ยังไม่ลองซาก้ายิงเลย ปั่นดิซาก้า ปั่นดิโอ้โหเรียบร้อย
และลูกนี้เป็นประตูครับ
ตอนนี้ตีสี่ครึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าบอทหรือไม่บอทนะ โอ้โห ปั่นสวยมาก โทมัสซูเชกยิงไกลดิ นี่ก็ได้ มาตรงนี้ก็ได้ โทมัส
และลูกนี้ยิงเลยครับ
ซูเช ก โอ้โหเอาเรื่อง
และลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
2 ลูกแล้ว ซูเชกกู ไฮไลท์พร่ำเพรื่อมาก บอทแน่นอนนะถ้ายิง
ต่อไปนะครับจะเป็นลูกทุ่มครับ
10-0 ขนาดนี้เราไม่ออกนะ เป็นผมผมออกตั้งแต่ 4-5-0 แล้วนะครับ
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ
หลุดง่ายมาก อีซักโอ้โหเรียบร้อย
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
ไฮไลท์ยาวๆบอกเลยคลิปนี้
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ โอ้โหเซฟลูกนี้สุดยอดในทวารจริงๆครับ
โอ้โห บูโยซาก้า
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
โอ้โหอุ้ยบูโยดิ
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
เซฟเฉย
เอาละครับมีเวลาอีก2 นาทีในช่วงทดเวลานี้ครับ
ซาก้า ซาก้า โอ้ ผิวอยู่นะ ผิวอยู่นะ อีซัก
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
เชี่ย เอ็มบัปเป้ ซ้าย โอ้โห โดนทีมตัวเอง โอ้โห แล้วบุกหนักมากทุกคนไม่ได้ประตูเลยอ่ะ
นี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
ผมว่าผมโดนแน่เลยอ่ะ บุกหนักแบบนี้เราไม่ได้เนี่ย มานี้ โอ้โห มันเอาตัวไปบังครับ โอ้ ไม่งั้นเข้าแล้วนะเมื่อกี้นะ โอ้โห ส่งบอล เริ่มมีลูกส่งเป๋ให้เห็น ฝั่งเขาก็ส่งเป๋เหมือนกันนะเนี่ย
อองรี
ไม่ฟาวเฉย
เห็นได้ว่าเกมนี้ผู้ตัดสินก็พยายามที่จะปล่อยเกมให้ไหลลื่นไปครับ
เอ้า อย่างนี้เป่าฟาว
น่าจะได้เลยครับลูกนี้และจะ
คริสมันต้องมาแล้วโอ้โห
อองตวนกริสมันทำได้ครับ
กว่าจะได้ครับ ที่ผาย บุกจนเหนื่อยครับ บุกจนท้อครับทุกคน บุกโคตรนานครับ โอ้โห
ประตูแรกของเกมมาแล้วครับแม้ว่าจะต้องรอมาจนถึงครึ่งเวลาหลังนี่แล้วก็ตาม
กว่าจะได้มา โคตรเหนื่อย แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปกันทุกคน โอเคครับ ทุกคนก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับฟูลทีม E21 นะครับ Best of Euro 2021 นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ส่วน Isak ผมยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะ ที่ถูกใจเลยก็มีกริสมันนะครับ แล้วก็ดีแคนไรส์ ลูเวนดีแอส ทิปเปียนะครับ แค่นี้เลยที่ถูกใจจริงๆเนี่ยเอ็มบัปเป้ก็พอได้แหละนะครับ แต่ไม่ค่อยได้โดนบอลนะ2ปีกขวาเนี่ย ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ย ใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครไม่ชอบกดไม่ชอบมานะครับฝาก ฟูลทีมงบน้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับต้องลาทุกท่านไปก่อนเนาะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว